เลื่อนไปทีละเตียงแค่นั้นเองนะครับ
ไม่ร้อนเนาะร้อนไหม
ไม่ร้อน
ได้เนาะ
ถึงยังไงเราก็ไม่เปิดแอร์ครับ
เพราะเราอยากให้อากาศมันถ่ายเท
อืม
อดทนหน่อย
แอร์หมุนเวียน
ทน ต้องทนไว้เผื่อร้านร้านที่เราไปตรวจนั้นแอร์ยังมา ยังไม่มีเอ่อค่าแอร์ก็เลยเอาแบบธรรมชาติก่อนนะครับฝึกไว้
เราจะใช้เวลาในการทดสอบ 2 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงครึ่งคือการตรวจร่างกาย การนวดจนจบกระบวนการท่า
ทำประวัติด้วย
อีกอีกครึ่งอ่าอะไรของคุณอะทั้งหมดอะที่กระบวนการของคุณ อีกครึ่งชั่วโมงเราจะสัมภาษณ์แล้วก็ทัศนคติข้อห้ามข้อควรระวังนะคะ ก็คือเราจะใช้เวลาในการนวด
ฉีกไว้แล้วเก็บไว้
หนึ่งชั่วโมงครึ่งเนาะ
แล้วก็ส่งไป
เพราะฉะนั้นก็ลองจับเวลาดูนะ ลอง set up เวลา
มันไปหาถังขยะครับผม
ชำเลืองได้
นั่งเรียงแถวดีจังเลย
ชำเลืองได้นะคะนาฬิกามีนาฬิกา
นาฬิกาอยู่ที่นี่นะครับตั้งไว้แล้วครับนาฬิกาเดี๋ยวตัดเดี๋ยวพอพอได้เวลาเป๊ะแล้วก็จะให้
ได้ค่ะได้
อ่าทุกคนมาถ่ายรูปรวมสักที
เอาถังขยะมา
อาจารย์ยุทธมาถ่ายรูป
นิดนึง อ่ามาอาจารย์อาจารย์เชิญ อาจารย์เชิญข้างบนสามคนเลยแล้วก็ทุกคนมานั่งข้างล่างนะครับนั่งห่างๆแบบอ่าแบบ
ถ่ายรูป
new normal นะครับอ่าอ่าขยับไปอ่าอ่าเลยครับเร็วครับจะได้เริ่มเริ่มเก้าโมงครึ่งจะได้ลงมือได้ไปอ่านั่งห่างๆกันนะครับ นั่งข้างล่างข้างบนเออเออขยับไปอีกนิดนึงต้องหนึ่งอย่างนี้อย่างนี้เออสองชั้นสองชั้นอ่าอ่าข้างบนนี่ช่วยกัน
นั่งนั่งห่างกันได้
อ่านั่งห่างๆเลยนะห่างเลยครับห่างไปศอกเลยครับห่างห่างแบบ new normal นะครับไปนู่นขยายไปนู่นเลยนู่น ห่างนิดนึง คนสุดท้ายไปข้างนู่นเสานู่นเลยคนท้ายไปเสานู่นเลยเออแล้วก็ห่างกันทำไมอ้าวพลิกที่ที่ตำราจับด้วยครับ นั่งลงหน้าเออเออห่างกันโอเคนั่งบน
อันนั้น นิดนึง โอเค
โอเคได้ไหมเออโอเคครับ